เกริกก้องเกรียงไกร พระยาพิชัยดาบหัก ทุกคนรู้จัก สุดยอดแห่งนักรบไทย
ณ หมู่บ้านห้วยคาเมืองพิชัย เป็นบ้านของนายจ้อย ครอบครัวของนายจ้อยมีอาชีพทำไร่ทำนา และจ้อยมีความสามารถพิเศษกว่าเด็กอื่นๆ คือการชกมวย เมื่อจ้อยโตขึ้น จ้อยต้องการเรียนวิชามวย แต่พ่ออยากให้จ้อยเรียนหนังสือก่อน จ้อยจึงเข้าวัดเรียนหนังสือจนถึงอายุ 14 ปี ก็สามารถอ่านเขียนได้ อยู่มาวันหนึ่ง คุณเฉิด ลูกชายเจ้าเมืองพิชัย กับคนใช้ได้มาเรียนหนังสือที่วัด เด็กวัดพากันรับใช้ฝากตัวเป็นบริวาร ยกเว้นจ้อย ทำให้ทั้งคู่เขม่นกัน จนเกิดการชกต่อย แต่จ้อยฝีมือดีกว่าจึงเอาชนะไปได้ ด้วยความกลัวว่าจะถูกลงโทษ จ้อยจึงหลบหนีออกจากวัด เดินทางไปยังหมู่บ้านท่าเสา ไปสมัครเป็นศิษย์ของครูเที่ยง ครูมวยชื่อดัง แล้วเปลี่ยนชื่อจากจ้อยเป็นทองดี ภายในเวลา1 ปี จ้อยมีฝีมือเก่งกล้า เมื่อฝึกเสร็จก็ช่วยทำงานบ้านต่างๆ จ้อยเป็นนักมวยที่เอาใจใส่สุขภาพจึงไม่กินหมาก จนครูเที่ยงตั้งชื่อว่า ทองดีฟันขาว อยู่มาวันหนึ่ง จ้อยทะเลาะกับศิษย์เก่าของครูเที่ยงคนหนึ่ง ซึ่งชกมวยแพ้จ้อย จึงพานไปบอกครูเที่ยงว่าอุปการะคนเกเร จ้อยกลัวครูเที่ยงเสียชื่อ จึงลาครูเที่ยงเดินทางไปกับพระรูปหนึ่ง จนถึงวัดบางเตาหม้อและขอเป็นศิษย์ ระหว่างอยู่ที่วัด จ้อยได้มีโอกาสเห็นคนจีนเล่นงิ้ว แสดงกำลังภายในอย่างคล่องแคล่ว จึงฝึกเรียนมวยจีน ในที่สุด จ้อยก็สามารถเรียนมวยไทยและมวยจีนได้ จนมีครูมวยชื่อครูเมฆมาขอรับจ้อยเป็นศิษย์ ในงานวัดเฉลิมฉลองนมัสการพระแท่นดงรัก จ้อยถูกจัดให้ชกกับนายถึก ลูกศิษย์ของครูนิน แต่แค่ยกแรกพอไหว้ครูเสร็จ จ้อยก็กระโดดเตะจนสลบแน่นิ่ง ครูนินโมโหมากที่ลูกศิษย์แพ้เร็ว จนท้าครูเมฆต่อย แต่จ้อยอาสาสู้แทน ในยกที่สองจ้อยต่อยครูนินจนสลบหงายหลังไป ต่อมาจ้อยได้ตัดสินใจเดินทางไปกับพระรูปหนึ่ง ไปยังเมืองสวรรคโลก และขอสมัครเป็นศิษย์ของครูดาบ ครั้นฝึกอยู่เพียง3 เดือน จ้อยก็เก่งกาจมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองสวรรคโลก อยู่มาวันหนึ่งก็มีลูกชายของเจ้าเมืองมาท้าประลองฝีมือ จ้อยพยายามออมฝีมือสู้แบบไม่ให้มีผลแพ้ชนะ เพราะได้รับบทเรียนครั้งเมื่อทะเลาะกับลูกชายเจ้าเมืองพิชัย จึงไม่อยากให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีก หลังจากนั้นจ้อยได้เดินทางไปสุโขทัย ได้ฝึกทั้งมวยไทย มวยจีน ฟันดาบ จนดังไปทั่วกรุงสุโขทัย ทำให้ชายหนุ่มมาสมัครเข้ารับเป็นศิษย์หลายคน อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีคนจีนซึ่งได้ยินชื่อเสียงของจ้อยในการฟันดาบชกมวย จึงชวนจ้อยและบุญเกิดศิษย์ของจ้อย เดินทางไปเมืองตาก เพื่อฝึกวิชามวยให้แก่ชายฉกรรจ์ที่นั่น จ้อย บุญเกิด และคนจีนเดินทางมาถึงเมืองตาก ซึ่งตรงกับช่วงที่พระเจ้าตากสินได้ทำพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่วัด มีงานมหรสพและจัดการแข่งขันชกมวย จ้อยขึ้นชกกับครูห้าวต่อหน้าพระเจ้าตากสิน มีพระภิกษุรูปหนึ่งเรียกจ้อยมาตักเตือนว่าครูห้าวมีอิทธิพล ถ้าต่อยชนะอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ จ้อยจึงทูลกับพระเจ้าตากสินว่าตนเป็นคนมาจากต่างเมืองไม่มีอำนาจ ถ้าต่อยชนะแล้วอาจมีอันตรายถึงชีวิต แต่พระเจ้าตากสินรับรองว่าจะไม่มีใครมาทำอันตรายจ้อยได้ การชกมวยเริ่มขึ้น ยกแรกจ้อยดูเชิงครูห้าว พอยกสองจ้อยไม่รอช้า จึงเข้าบุกใช้เท้าเตะจนสลบและพ่ายแพ้ในที่สุด พระเจ้าตากสินจึงจัดให้ครูหมึกที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำใหญ่โตกว่าชกมวยกับจ้อย ซึ่งก็ถูกจ้อยเตะจนสลบคาเท้าไปอีกคน พระเจ้าตากสินเกิดความประทับใจจ้อยเป็นอย่างมาก เมื่อจ้อยอายุ 21 ปี พระเจ้าตากสินก็ให้บวชเป็นเวลา1 พรรษา และสึกออกมาก็ให้รับราชการแต่งตั้งให้เป็นหลวงพิชัย ครั้นกองทัพพม่ายกมาล้อมกรุงศรีเมืองของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต จึงไปช่วยทำศึก และใช้ปืนใหญ่ยิงสู้รบกับพม่า แต่ลูกปืนก็ตกไม่ถึงค่ายพม่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงออกกฎว่าใครจะยิงปืนใหญ่ให้มาขออนุญาต เพื่อจะเตือนให้คุณท้าวนางในให้อุดหู แล้วทหารจึงจะมีสิทธิ์ยิงปืนใหญ่ได้ พระเจ้าตากสินถูกชำระโทษ แต่ด้วยความชอบมาแต่เก่าก่อน จึงทำให้ได้รับทัณฑ์โทษไว้ เป็นเหตุให้พระองค์คิดหนีออกจากกรุงศรีตั้งแต่ตอนนั้น พระเจ้าตากสินเดินทัพไปทางบ้านหานดารา พอเวลาพบค่ำฝ่ายพม่ารู้จึงยกทัพตามมาทัน แต่พม่าสู้ไม่ได้จึงยกทัพถอยกลับไป พระเจ้าตากสินเดินทัพไปถึงบ้านสัมบัณฑิต ก็เห็นแสงเพลิงไหม้ในกรุง เลยหยุดทัพอยู่ที่นั่น รุ่งขึ้นก็ออกเดินทัพไปถึงบ้านโพสังหาร ฝ่ายพม่าก็ยกทัพติดตามมาแต่ก็ถูกตีพ่ายกลับไป พอเวลาตอนเย็นฝ่ายพม่าก็ยกทัพติดตามมาอีกประมาณ 2,000 คน พระเจ้าตากสินควบม้ากับทหาร4 นาย ออกมาสู้รบกับพม่าและจัดพลทหารทั้งปวงแยกแซงเป็นปีกางออกทั้งสองข้างและรุมตีกระหนาบพม่าจนสามารถกอบกู้แผ่นดินคืนได้ กองทัพของพระเจ้าตากสินมีกำลังพลมากขึ้นเรื่อยๆและเดินทางไปเมืองระยอง เจ้าเมืองระยองถือว่าพระเจ้าตากสินเป็นกบฏ จึงเกิดการสู้รบกันทำให้พระเจ้าตากสินยึดเมืองระยองได้สำเร็จ เมื่อยึดเมืองระยองได้แล้วก็เดินทัพไปยังเมืองจันทบุรีและนำพลทหารล้อมรอบเมืองจันทบุรีไว้แล้วสั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวเทอาหารทิ้งถ้าหากไม่ได้เมืองจันทบุรีกองทัพก็จะอดตายทั้งกองทัพ เวลายามสามพระเจ้าตากสินก็ขึ้นช้างโดยมีนายท้ายช้างคือหลวงพิชัยอาสา หลวงพิชัยอาสาเกรงว่าพระเจ้าตากสินจะถูกยิง จึงใช้ของง้าวเกี่ยวช้างให้ออกมาทำให้พระเจ้าตากสินโกรธมากชักดาบจะฟันเสียให้ตายแต่กลับใช้ดาบแทงเนื้อช้าง ช้างจึงชนประตูเมืองพังทลายและบุกเข้าตีเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ เมื่อพระเจ้าตากสินขึ้นเป็นกษัตริย์กรุงธนบุรีทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหลวงพิชัยอาสาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมื่นไวยวรนาถ เมื่อนำทัพไปตีนครศรีธรรมราชได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระยาศรีหราชเดโช ต่อมาได้นำทัพไปตีเมืองฝางแตกจึงได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาพิชัยปกครองเมืองพิชัยส่วนบุญเกิดได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมื่นหานรงค์ ต่อมามีกองทัพพม่ามาตีเมืองพิชัยพระยาพิชัยได้ถือดาบสองมือนำทหารเข้าต่อสู้พม่าเจ้าพระยาสุรศรีก็ยกทัพมาช่วยพระยาพิชัยไล่ฟันพม่าจนดาบหักไปข้างหนึ่งจึงลือชื่อปรากฏเรียกว่าพระยาพิชัยดาบหักส่วนหมื่นหานรงค์ได้ถูกพม่ายิงจนถึงแก่ความตาย จนถึงปลายสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมีเหตุการณ์ร้ายแรงอันเป็นเหตุให้แผ่นดินเกิดการเปลี่ยนแปลงจากกรุงธนบุรีเป็นกรุงรัตนโกสินทร์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเรียกพระยาพิชัยดาบหักมาเข้าเฝ้าเพื่อไต่ถามความสมัครใจยินดีจะรับราชการอยู่กับพระองค์หรือไม่เพราะทราบว่าพระยาพิชัยดาบหักผู้นี้เป็นยอดทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินและมีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์องค์ก่อนยิ่งนัก พระยาพิชัยกราบทูลว่าขอให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงกรุณาชุบเลี้ยงบุตรของตนให้ได้รับราชการอยู่ในนคร ส่วนตนเองนั้นจะขอดำรงเกียรติของการเป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงขอให้ประหารชีวิตตนเสีย พระยาพิชัยยอมถูกประหารชีวิตขณะนั้นมีอายุได้เพียง 41 ปีเป็นการเลือกรับความตายอย่างมีเกียรติของชายชาตินักรบผู้เชี่ยวชาญทั้งวิชามวยและดาบ มีความกตัญญูรู้คุณมีความซื่อสัตย์ที่จะถวายความจงรักภักดีให้แก่พระมหากษัตริย์ได้เพียงพระองค์เดียว
เกริกก้องเกรียงไกร พระยาพิชัยดาบหัก ทุกคนรู้จัก สุดยอดแห่งนักรบไทย บรรดาลูกหลานเชิดชูนักรบ